ในสุดก็มาแล้วครับสำหรับเนื้อหาใหม่ของเกม Five Nights at Freddy's Security Breach เปิดโปสเตอร์เนื้อหาใหม่ของ Five Nights at Freddy's Security Breach ในชื่อว่า Ruin นะครับ จะเปิดตัวให้เล่นเป็นแบบฟรี DLC นะครับ ทุกคนที่มีเกมนี้สามารถเล่นได้ฟรีๆในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ หรือว่าปีหน้า ที่น่าสนใจก็คือว่าโปสเตอร์ตัวนี้มีการบอกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่จบเหตุการณ์ในเกม Five Nights at Freddy's Security Breach ในฉากจบแบบ True Ending นะครับ หลังจากที่ Gregory แล้วก็ Glamrock Freddy ได้ลงไปสู่ทางใต้ดินและพบกับเจ้าหุ่น animatronics อย่าง The Blob และได้รู้ความจริงว่าแวนเนี่ยเนี่ยถูกควบคุมโดย Glitchtrap แล้วก็มีการสร้างหุ่น animatronic ตัวหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ทำการฟื้นคืนชีพ Burntrap นะครับ หรือว่าวิลเลียม อัฟตัน เพื่อที่จะนำให้เขากลับมามีชีวิตอยู่อีกครั้งนั่นเอง ซึ่งเขาก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับ แต่ว่า ระบบภายในจิตใจของอาฟตันหรือว่าเจ้า Burntrap เนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะครับ เขาเลยพยายามที่จะควบคุม Glamrock Freddy เป็นอีกหนึ่งหุ่น animatronic ที่ขัดขืนคำสั่งเขาตั้งแต่ตอนแรกของเกมนั่นเอง ซึ่ง Gregory ก็สามารถจัดการกับเจ้า Burntrap ได้สำเร็จนะครับ แล้วก็หนีรอดออกมาจากห้างเมกาพิกซ่าเพล็กแต่ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ห้างถล่มลงมานะครับ ซึ่งสาเหตุแรกก็คือเราก็ตีความกันไปต่างๆ นานาว่า The Blob อาจจะทำให้ห้างนั้นมีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ แต่กลายเป็นว่ามันอาจจะมีเนื้อหาที่ซุกซ่อนอยู่ก็ได้ครับว่าอยู่ดีทำไมห้าง Mega Pizzaplex นั้นถึงได้ถูกทำลายลงนั่นเองนะครับ ซึ่งนั่นก็จะเป็นในส่วนของตัว Free DLC ใหม่ที่มีการเปิดตัวโปสเตอร์รูปแรกออกมานะครับ ที่จะเล่าถึงเด็กสาวคนหนึ่งที่ถักผมเปียสีเหลืองนะครับ แล้วก็ได้ถือไฟฉายพยายามที่จะสอดส่องหาใครบางคนอยู่นะครับ แล้วเธอก็เดินมาที่ตรงศูนย์การค้าตรงโซนทางเข้าของห้าง Mega Pizzaplex นะครับ จนเราได้เห็นว่ามันจะมีหุ่น Glamrock Freddy สีทองนะครับที่ตั้งตระหง่าอยู่ แล้วก็จะมีทางขึ้นบันได แล้วก็จะมีลิฟต์อยู่ตรงกลางนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะได้เห็นว่านี่จะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ Gregory นั้นที่กำลังต่อสู้กับ Burntrap อยู่ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหล่าหุ่น animatronic นะครับเริ่มที่จะออกมาอาละวาดอีกครั้งนั่นเอง ซึ่งที่สำคัญก็คือว่าเราจะเห็นได้ว่าจะมีการเปิดเผยเนื้อหาอีกบางส่วนนะครับ ทั้งในเรื่องของตัวละคร Gregory ที่มีหน้าจอมอนิเตอร์ ปรากฏตัวของ Gregory ในการมองนาฬิกาข้อมือเพื่อที่จะส่งข้อความบางอย่างนะครับ แล้วก็มีรูปที่ Gregory พยายามวิ่งหลบกับกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็ได้เห็น Gregory ได้เขียนข้อความว่าช่วยด้วยนะครับ ซึ่งที่สำคัญก็คือทางด้านมุมบนซ้ายนะครับ มันจะมีเหมือนกับดวงตาเหมือนกับกระต่ายนะครับ ที่กำลังแอบมอง เด็กคนนี้อยู่นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นตัวละครแวนนี่นะครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าในฉากจบของเกมภาค Security Breach แบบฉากจบที่แท้จริงที่เราไปต่อสู้กับ Burntrap นะครับ ตัวละครแวนนี่จะไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกเกอรี่จะมาต่อสู้กับ Burntrap เลยนะครับ แต่กลายเป็นว่าเจ้าแวนนี่เนี่ยอาจจะมาอยู่ใน DLC ตัวนี้ก็เป็นได้นะครับ แล้วก็อาจจะไล่ล่าเจ้าตัวเด็กคนนี้แทนครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะได้เห็นสิ่งที่น่าสนใจก็คือเจ้าตัวชิก้า ดูเหมือนว่าร่างกายของเธอเนี่ยจะเสียหาย แล้วก็ดูเหมือนหน้าตาของเธอจะดูเละกว่าเดิมด้วยนะครับ สังเกตได้ว่าจริงๆ ถ้าเป็นตัวเกมจริงเนี่ยอาจจะใช้โมเดลเดิมก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเหมือนกับเป็นการอธิบายว่าตัวเจ้าชิก้าเนี่ยจะมีร่างกายที่แย่ลงหลังจากที่เผชิญหน้ากับเจ้าเกเกอรี่ในฉากที่ลงไปทางใต้ดินแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะมาพูดกันถึงว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ห้างสรรพสินค้านั้นเริ่มที่จะถล่มลงมา มันเกิดจากสาเหตุอะไรกันบ้างนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากการที่เจ้าตัวเบลบล็อบนะครับเริ่มที่จะมีการออกอาละวาด เพราะเราจะสังเกตได้ว่าในห้างเมกาพิซซ่าเพกแห่งนี้นะครับมันจะมีสายที่ระโยงระยางเชื่อมต่อสายของเดอะบล็อบเนี่ยไปทั่วห้างเลยนะครับด้วยสาเหตุบางอย่างทำให้เดอะบล็อบเนี่ยอาจจะมีการออกอาละวาดซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าการเจอกับเจ้า Burn Trap ครับทำให้มีการกระตุ้นร่างกายของมันออกมา แล้วก็เริ่มที่ทำให้มันขยับร่างกาย แล้วก็ทำการทำลายถล่มห้างโดยมันเป็นอุบัติเหตุนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูกันถึงว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในภาพโปสเตอร์นี้นะครับ มีการสื่อถึงอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงเหตุการณ์ที่เด็กคนนี้นะครับ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังจะหาทางไปช่วยเหลือเกเกอรี่นะครับ ด้วยคำสั่งด้วยปรารถนาของเธอหรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์พี่น้องที่ทำให้เด็กคนนี้นั้นเนี่ยกำลังจะตามหาเกเกอรี่ครับ ซึ่งนั้นก็จะเป็นในส่วนของคำถามคาใจที่ยังคงคาใจกับเราอยู่ว่าเหตุการณ์ในเกมภาค Security Breach ยังมีสิ่งใดที่ยังไม่เคลียร์กันบ้างนะครับหนึ่งก็คือเกเกอรี่เนี่ยสุดท้ายแล้วเป็นคนหรือว่าเป็นหุ่นยนต์กันแน่ หรือว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของเด็กคนนี้นะครับอาจจะถูกได้รับคำสั่งหรือข้อมูลมาจากเกเกอรี่ก็เป็นได้นะครับซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในคนทดลอง หรือว่าจะเป็นหุ่น animatronic ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับแต่ในส่วนที่สองก็คือว่าจริงๆแล้วเด็กคนนี้อาจจะเป็นญาติกับเกเกอรี่อาจจะเป็นน้องสาวพี่สาวก็เป็นได้นะครับที่เกเกอรี่เนี่ยกำลังจะ ได้รับการช่วยเหลือจากพี่สาวคนนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเกเกอรี่ก็จะหนีออกไปกับ Glamrock Freddy นั่นเองแต่ว่า เด็กสาวคนนี้ก็จะต้องมาเผชิญหน้ากับแวนนี่แทนนะครับซึ่งน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวแล้วต่อมานะครับเราก็จะมาพูดกันต่อว่าสรุปแล้วแวนนี่กับเวเนซ่าเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันไหมเรายังไม่รู้คำตอบนะครับเรารู้แค่ว่าจิตแพทย์ได้มีการสัมภาษณ์กับทั้งตัวละครอย่างเวเนซ่ากับแวนนี่ก็จริงแต่ว่ายังไม่ยืนยันนะครับว่าเด็ก สรุปแล้วเขาเป็นคนคนเดียวกันหรือว่าเป็นคนละคนกันอันนี้ผมคิดว่าใน DLC นี้น่าจะมีการเฉลยแล้วนะครับเพราะว่าเราจะได้เจอเจ้าตัวละครแวนนี่ส่วนทฤษฎีต่อมานะครับที่ผมคาดเดาก็คือว่าหลังจากที่เกโกรี่ได้ส่งมอนิเตอร์บางอย่างให้กับเด็กคนนี้นะครับทำให้เด็กคนนี้นั้นก็เริ่มที่จะตรวจสอบ หาจากเริ่มต้นทางหน้าห้างเมกาพิกซ่าเพจก่อนเสร็จแล้วเราก็จะมีการได้รู้ความจริงว่าเป็นไปได้ไหมว่าเด็กคนนี้กับชิก้าที่เราเห็นในรูปภาพนี้อาจจะเป็นคู่หูกันก็ได้นะครับถ้าย้อนกลับไปในเกม Five Nights at Freddy's ในภาคต้นฉบับนะครับภาคหนึ่งถึงภาคหกจะมีการเล่าถึงตัวละครหนึ่งครับนั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่าซูซี่ ซูซี่เนี่ยเป็นหนึ่งในเด็กที่ได้หายตัวไปโดยฝีมือของวิลเลียม อาฟตันที่สุดท้ายแล้วเราจะรู้ความจริงว่าเด็กคนนี้ได้ถูกจัดยัดเข้าไปในหุ่น animatronic อย่างเจ้าชิก้าแล้วกลายเป็นว่าเด็กคนนี้นั้นเนี่ยได้มีวิญญาณได้เข้าสิงในร่างชิก้าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้ชิก้านั้นมีชีวิตแล้วก็ออกไล่ล่าคนตอนกลางคืนนั่นเองนะครับแต่ว่าในเรื่องนี้เราต้องมาตีความกันใหม่เพราะว่าในภาค Security Breach แล้วก็ภาค Help Wanted มีการเปิดเผยว่าเด็กที่หายตัวไปและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเรื่องแต่งขึ้นนะครับเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเป็นเด็กคนอื่นที่ถูก ยึดร่างยึดวิญญาณออกไปแต่ว่าเด็กคนนี้ที่เป็นเด็กที่มีการถักผมเปียสีทองเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเป็นตัวละครซูซี่ตัวจริงนะครับที่ถูกปรากฏตัวมาในภาค Security Breach ในปีปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเด็กคนนี้เนี่ยก็จะเป็นเด็กผมเปียที่เหมือนกับอยู่ในตู้ arcade ของเกม Princess Quest เลยนะเป็นไปได้ไหมว่าเด็กคนนี้เนี่ยอาจจะมีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับตัวละครอย่างแวนนี่กับเวเนซ่าหรือเปล่าเพราะว่ามันอาจจะเป็นหนึ่งตัวตัวละครสำคัญที่ทำไมถึงถูกสร้างขึ้นมาในตู้เกมแห่งนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าเด็กคนนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับตัวละครแวนนี่ด้วยนะฮะ แล้วตัวละครแกมร็อกชิก้าเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะถูกการล้างสมองของแวนนี่ให้หายไปแล้วนะครับแล้วทำให้แวนนี่อาจจะไม่สามารถควบคุมเจ้าตัวละครชิก้าได้และหมายความว่าเจ้าตัวละครอย่างซูซี่แล้วก็ชิก้าอาจจะร่วมมือกันในการตามหาเกเกอรี่ก็เป็นได้นะครับนี่ก็เป็นในส่วนของทฤษฎีเท่านั้นนะครับซึ่งผมก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะเพราะว่าถ้ามีการเปิดตัวเจ้าตัวชิก้ามาแล้วก็เปิดตัวเจ้าตัวซูซี่มาถึงแม้ว่าจะมีการต่อสู้กันในช่วงแรกแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีอีกหนทางหนึ่งที่จะทำให้เราได้เห็นว่าระบบของเกมในภาค Security Breach ก็ยังคงนำมาใช้ในภาคนี้ด้วยนะครับใน DLC เพราะว่าถ้าเด็กคนเดียวจะมาเผชิญกับเหล่าหุ่น animatronic ก็มีความเป็นไปได้สูงว่ามันน่าจะเป็นไปได้ยากนะครับแต่ว่าเจ้าตัวละครอย่างชิก้านั้นอาจจะเป็นตัวละครที่มาช่วยเหลือเจ้าเด็กคนนี้ก็เป็นได้นะครับเหมือนกับที่เกเกอรี่ได้รับการช่วยเหลือจากเฟรดดี้เองนะครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเด็กคนนี้เผชิญเหตุการณ์กับเจ้าตัวละคร animatronic ตัวอื่นอาจจะยากเกินไปนะเอาละฮะก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์ด้วยละกันแล้วก็ถ้ามีเนื้อหาตรงไหนที่ผิดพลาดหรือว่ามีการตีความที่ดูจะซับซ้อนเกินไปต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนี่ก็เป็นในความรู้สึกผมที่ได้เห็นโปสเตอร์ตัวนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ